เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
ยังอยากจะอยู่กับเรื่องของณฐพร โตประยูร
ไหนๆก็ไหนๆเติมกันให้เต็มเลยจะได้รู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นและชัดเจนขึ้น
เอาละครับ เราจะไปกันที่คุณวีระสมความคิด
ค่ะ
เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันคอปตเรื่องของเรื่อง เท่าที่เช็คประวัติ ณฐพร โตประยูรคือใครพบว่าเป็นอดีตทนายความของวีระสมความคิด
ค่ะ
พบว่าเป็นอดีตทนายความของเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติ
ค่ะ
พบว่าเป็นอดีตที่ปรึกษากฎหมายของ ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินอาจารย์ศรีชาวงศารยางกูล
ค่ะ
ครั้นจะสอบทานเรื่องของณฐพรกับอาจารย์ศรีชาก็เห็นจะเป็นอุปสรรคมากมายไก่กอง
อืม
ดังนั้นจึงขอเลือกสอบทานไปที่คุณวีระสมความคิด
ค่ะ
ในฐานะที่ ครั้งหนึ่งเคยแตะมืออยู่กับณฐพร
ค่ะเคยมาเป็นทนายความให้
อยากรู้จักณฐพร โตประยูรทำไมขั้นเทพขนาดนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปกันที่
คุณวีระคะ คุณวีระสมความคิดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์สวัสดีครับพหูสูตรข่าวครับ
อ๋ออ๋อพหูสูตรเลยเหรอฮะ
อ้าวก็คุณ
อ๋อครับ
คุณขึ้นไตเติ้ลว่าเป็นพหูสูตรข่าวไม่ใช่หรือ
อืม
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมจำเลยหลายคดีครับ ผมจำเลยหลายคดีครับฉายาผมหมาแก่หลายคดีครับเอาละครับคุณวีระครับอย่างนี้ครับรู้จักคนที่ชื่อณฐพร
ครับ ว่าว่าไงครับ
โตประยูรใช่ไหมฮะ
รู้จักครับเพราะว่าพี่ณฐพรเนี่ยแกเป็นรุ่นพี่นะครับเรียนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชรุ่นติดกันครับ
รุ่น
อืม
รู้จักกันตั้งแต่ตอนเรียนนะครับ
ติดกัน
รุ่นพี่มสท
เรียนนิติศาสตร์มสธเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืม
เหรอฮะนิติศาสตร์มสธแสดงว่าเรียนตอนแก่แล้วหรืออย่างไรครับ
ครับ
เรียนตอนแก่แล้วนะฮะ
ก็ก็ไม่ก็ก็นานแล้วนะอืมครับ
โอ้นานแล้วนะฮะ
อืม
ครับ
นะฮะโอเครุ่นติดกันนะนะฮะเอาละครับ
ครับ
เอาละนอกจากความเป็นเพื่อนรุ่นพี่นิติศาสตร์มสธ ความสัมพันธ์อย่างอะไรอีกรู้จักเขาแค่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะ
เอ่อ ก็รู้จักกันตอนนั้นก็ไม่ได้สนิทกันนะครับ
อืม
ครับ
เอ่อแล้วมา ใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อครั้งที่ผมไปติดคุกที่กัมพูชา
ครับ
นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่ณฐพรเนี่ยเข้ามาร่วมนะทีมทนายได้อย่างไร
อ๋อฮะ
อืม
ไม่ไม่ทราบว่าใครติดต่อแก
เหรอฮะ
หรือแกเสนอตัวเข้ามาช่วยคดีเองหรืออย่างไรผมก็ไม่ทราบนะอยู่ๆ
ค่ะ
ครับ
แกก็ขอไปเยี่ยม นะครับแกขอไปเยี่ยมผมที่
ครับ
กัมพูชา
ครับ
อืม
แล้วก็เสนอตัวว่าจะช่วยนะครับโดยที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับก็ในฐานะที่เคยรู้จักกันก็ก็ดีใจนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ แกจะมาช่วยนะครับในการ
ครับ
ต่อสู้คดีแต่ตอนหลังก็ แกก็ต้องถูกออกไป
ถูกออก
นะจากทีมทนายที่ดูแลคดีให้ผมนะครับก็เหลือแต่คุณการุณสายงาม
อืม
หรือแต่คุณการุ
กา
เพียง
ณได้
รุณใส่
คนเดียว
ข่าวว่าได้ข่าวว่าทีมทนายคุณทีมคุณการุณสายงามปลดออกจากทีมนะมีเรื่องอะไรกันฮะทราบไหมฮะ
ผมก็ไม่ทราบนะ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเพราะผมอยู่ในคุกนะฮะผมก็เลยไม่ทราบรายละเอียดแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องดีนะครับ
อืม ครับครับ คงไม่ใช่เรื่องดี
ค่ะ อ่า คงไม่ใช่เรื่องดีค่ะ
คงไม่ใช่เรื่องทีนี้ตอนที่ไปเยี่ยมถึงคุกเขมรแล้วก็อาสาแล้วก็เสนอตัวจะรับว่าความให้ไม่คิดอะไรประมาณนั้นขอร่วมในทีมทนายทีมเดียวกันกับการุณสายงามนะครับตอนนั้นรู้ไหมครับว่าเขาทำหากินอะไรอ่ะ
ครับ อ๋อก็รู้มานานแล้วครับว่าพี่ณฐพรเนี่ยแกเป็นทนายความนะครับ
เป็นทนายเหรอ
ครับ
มีสำนักงานกฎหมายที่ชื่อว่าบริษัท Inter Alliance นะครับ
ครับเคยให้นามบัตรผมนานแล้วนะ
อืมเป็นทนายความเอ๊ะเป็นทนายความ
อืม
แต่ฟังว่าจบนิติมสทวันนี้ผมนับเรียงอายุของคนที่ชื่อณฐพรก็น่าจะเก้าสิบหกเอ่อ
หกสิบสาม
หกสิบสามแล้วนะอายุสักหกสิบสาม
ครับ
หกสิบสี่ จบนิติมสทเป็นทนายความแสดงว่าเพิ่งเป็นทนายความตอนอายุเยอะแล้วสิครับเนี่ยหรืออย่างไรฮะ
ใช่ครับใช่ครับฮะ
อ๋อ
อืม
ก่อนหน้านั้นล่ะครับก่อนหน้าที่จะเป็นเจ้าของสำนักงานทนายความแกมาจาก
ทำอะไร
เออแกทำธุรกิจหลายอย่างนะ
วงการไหนอย่างไร
นะแกทำงานธุรกิจหลายอย่างแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยนะครับก็ได้ทราบว่าทำงานอยู่ที่ การท่าอากาศยานนะครับ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนท
ครับ
ทอทเหรอคะ
ทนะฮะ
ครับ
อยู่ส่วนไหนเหรอคะ ของทอทพอจะทราบไหมคะ
อ๋อนิติกรนิติกร
เป็นนี่
อ๋อผมไม่ทราบเหมือนกันนะ
อ๋อนิติกรใช่แล้ว
อืม
ส่วนไหนนะครับ
นิติกรผู้ชำนาญการของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
อ๋อ ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนอืม
ไปทำงานที่บริษัทเจ้าของสนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละอ้าวโอเค
อืม
ใช่ครับ
เออก็ทราบกันแค่นั้นนะฮะ และยังทำและยังและธุรกิจที่แกทำนอกจากสำนักงานทนายความก็ยังมีอะไรอีกฮะ
ไม่ผมก็ไม่ทราบนะ ไอ้รายละเอียดส่วนตัวแกเพราะผมไม่ได้สนใจพูดพูดตรงๆนะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าจะมีคนที่มักจะเข้ามานะครับ พยายามจะรู้จักผมนะฮะ จำนวนมากบอกตรงๆเลย นะครับ
ครับ
ในในช่วงที่เวลาถ้าผมจะต้องมีมีวิกฤตอะไรสำคัญแล้วก็เป็นข่าวดังๆเนี่ยนะครับจะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิดผมเยอะนะแล้วผมก็ไม่ค่อยได้สนใจ
อืม ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะงั้น
นะครับเรื่องส่วนตัวเขาหรอกครับใครเข้ามา
ค่ะ
นะฮะผมก็ยินดีทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ไม่ได้ไปปฏิเสธใครหรือว่าอะไรถ้าเขาเข้ามาดีนะ
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะ หลังจากกลับมาเมืองไทยแล้วออกจากคุกที่กัมพูชาแล้วเนี่ยมีการติดต่ออะไรยังไงกับคุณณฐพรอีกไหมคะ หรือทางคุณณฐพรติดต่อมาที่คุณวีระไหมคะ
นานๆครับนะฮะนานๆก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมเนี่ยจำเป็นต้องไป ยื่นเรื่องนะครับต่อพี่ณฐพรที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็คือเรื่องของ
ค่ะ
นักโทษไทยคนหนึ่งนะครับที่เขาติดคุกอยู่ที่กัมพูชาก่อนหน้าผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่บริสุทธิ์เขาไม่ได้ทำความผิดเลย
ครับ
แต่ตอนนี้นะครับเขาก็ยังติดคุกอยู่โดยที่ถูกโอนมาติดคุกอยู่ที่เมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ครับครับ
ซึ่งพี่ณฐพรเนี่ยก็
อืม
ครับ
รับปากกับผมว่า แกสามารถที่จะช่วยนะครับนักโทษไทยคนนี้โดยทำการรื้อคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่อีกครั้งที่ศาลไทยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
อืม
เออ
แต่คดีก็ไม่คืบหน้าเลยครับผมไปยื่นให้กับพี่ณฐพรนี่รู้สึกตั้งแต่ เกือบสองปีแล้วครับตั้งแต่กลับมานะครับ
อืม อืม
แสดงว่า แสดงว่าคุณณฐพรเข้าไปอยู่ในวงจรผู้ตรวจการแผ่นดินตั้งแต่เมื่อเกือบสองปีที่แล้วสิครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ทีนี้มีข้อสังเกตครับก็คือพอทราบไหมครับว่าณฐพร โตประยูรเนี่ยทำไมจึงสามารถเข้าไปอยู่ในวงจรอำนาจสามารถเข้าไปอยู่ในวงจรการเมืองสามารถเข้าไปมีเข้าไปมีสถานะอยู่ในองค์กรสำคัญสำคัญอย่างเช่นในสภานิติบัญญัติอย่างเช่นในองค์กรอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินได้
แกก็คงมีเพื่อนเยอะมั้งครับนะฮะ
อืม
อ่าทั้งหมดนี่ต้องต้องต้องเรียนนะฮะในสังคมไทยเนี่ยนะครับระบบอุปถัมภ์เรื่อง เอ่อ เส้นสายนะครับการรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จัก คนโน้นคนนี้นะครับมันก็เป็นโอกาสที่สามารถที่จะทำให้ ตัวเองเนี่ยนะครับ ได้รับการสนับสนุนนะครับฮะ
อืมอืม
ผมก็เชื่อว่าพี่ณฐพรเนี่ยแกเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีคนหนึ่งนะ
ค่ะ
เท่าที่เท่าเท่าที่รู้จักมานะครับ
อืม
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 ผมก็ได้ยินทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี
เอ่อ อ่ะไม่
<laughs> นะครับ
อืม
ดีเช่นไม่ดีเช่น
โอ้ผมว่าคุณพหูสูตรรู้ดีกว่าผมนะ
ทราบไหมครับว่าคุณณฐพรตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีร่วมกันฟอกเงินกับสุภชัยศรีสุภอักษร
ทราบครับก็ตามข่าวครับก็ทราบตามข่าวครับแล้วก็
อดีตประธานสหกรณ์คลองจันทน์
แล้วก็สนใจแล้วก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่ครับครับ
ค่ะ
อืมอืม
ได้เข้าไปดูไปตรวจสอบข้อมูลอะไรยังไงกับเรื่องนี้ไหมคะ หรือมีข้อมูลอะไรไหมคะ
คือผมว่าข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับก็ชัดเจนระดับหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
ส่วนการทำงานของผมเนี่ยนะครับก็อย่างที่ทราบกันก็คือว่าตราบใดที่ยังไม่มีใครเนี่ยเอาข้อมูลมายื่นให้กับผมโดยตรงเนี่ยนะครับให้กับหน่วยงานผมโดยตรงเนี่
ค่ะ อืม
อืมครับ
ยผมก็คงได้แค่
ครับ ครับ
ติดตามนะครับฮะแล้วแต่ถ้าใครมีข้อมูลอะไรนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของความไม่โปร่งใสเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันแล้วส่งตรงให้ผมอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับ โอเคโอเค
ค่ะ
อย่างเนี้ยเราเราเราจะเข้าไปดูโดยตรงเลยครับ
ได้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  โอเค โอเคคุณวีระครับพอรู้ไหมครับว่าทำไมคนดีๆอย่างอาจารย์ศรีราชาวงศารยางกูลอดีตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินจึงหยิบฉวยเอาคนที่ชื่อณฐพร โตประยูรไปใช้งานไปอยู่ใกล้ๆตัวเองเนี่ย พอทราบไหมฮะ
อันนี้ไม่ทราบครับต้องถามท่านอาจารย์ศรีราชาเองครับ
นั่นจะแปลกใจมากๆเลย ต้องถือว่าณฐพรนี่ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ขั้นเทพจริงๆนะฮะ
ครับ
ผมไปเช็คประวัติอีกด้านหนึ่งก็มีตำแหน่งแห่งหนอยู่ในสภานิติบัญญัตินะ สุดยอดเลยอะแปลกจริงๆคนนี้ที่มาที่ไป
เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีเอา
ค่ะ
แค่
เอาง่ายๆแกเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีครับ
อืม
ต้อง connection ดีด้วยหรือเปล่าคะ
ก็แน่นอนครับฮะ
คือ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 
connection นี่แน่นอนครับ
คือคือคือแค่แค่มนุษยสัมพันธ์ดีแค่
อืม
connection ดีมันคงไม่พอกระมัง เอ่อเอ่อกลุ่มอำนาจถ้าจะหยิบฉวยเอาคนบางประเภทไปใช้งานเนี่ยต้องเป็นประเภทที่กล้าทำให้ด้วยกล้าทำในบางเรื่องด้วยถูกไหมฮะ
พอหูสูตรข่าวรู้แล้วนี่
เอ้า บอกแล้วอย่าเรียกผิดผมหมาแก่หลายคดีครับ หมาแก่หลายคดีครับแต่ยังอย่าให้ถึงขั้นไปติดคุกเขมรเหมือนคุณวีระผมไม่เอาผมตายดีกว่าอ่ะต่อ
<laughs> ครับ
ค่ะ
สรุปแล้วนี่นะครับณฐพรเนี่ยถ้าอยากรู้เรื่องของเขามากกว่านี้ผมจะเข้าไปที่ใครคุยกับใครช่องไหนดีครับมีคำแนะนำไหมครับ
ใครจะรู้จักคุณณฐพรได้ดีที่สุดคะ และลึกซึ้งที่สุดคะ
เอ่อผมก็ไม่ทราบนะว่าพี่ณฐพรเนี่ยนะแกจะสนิทกับใคร
อืม
บ้างอีกนะเพราะว่า
อืม อืม
เอ่อ อย่างที่ผมเรียนนะนะ
อืม
ผมก็รู้จักแกเฉพาะในส่วนที่เอ่อต้อง สัมพันธ์กันโดยเฉพาะในช่วงที่ผมติดคุกอยู่ที่กัมพูชาพี่ณฐพรไปเยี่ยมผมที่คุกเนี่ยหลายครั้ง
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เสนอวิธีการช่วยเหลือ
อืม
นะครับซึ่งซึ่งผมก็ได้แต่ฟังนะ
อืม
นะครับซึ่งบางเรื่องก็ผมฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับแล้วก็เป็นไปไม่ได้จริงๆ
อืม อืม
อืม
อย่างที่ผมเชื่อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืมเอาเอาเอาพอเห็นภาพพอเห็นภาพนะฮะเอาละครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณวีระครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณวีระสมความคิดค่ะ เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันหรือคอปตนะคะ
อ๋อใช่ละใช่ละผมเห็นประวัติท่อนหนึ่งช่วงหนึ่งช็อตหนึ่งของณฐพร โตประยูร
ค่ะ
เป็นนิติกรผู้ชำนาญการบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนทอทหรือเอ
ทอท ใช่ค่ะ
โอ ที
เอ โอ ที เนี่ยค่ะ ดูแลหกสนามบินของประเทศไทยใหญ่ๆ
นี่แหละนี่แหละไม่ธรรมดานะ
อืม ถือว่าไม่ธรรมดา
จบนิติมสทแปลกใจจังเลย
อืม จบตอนตอนตอนผู้ใหญ่แล้วด้วย
แปลกใจ แน่นอน
อืม
นี่แปลกใจ
ไม่ใช่มาตั้งแต่ดั้งเดิมหรือแรกเริ่มทำธุรกิจมาก่อน
ผมสังหรณ์ใจว่าคนที่จะรู้เรื่องในบางมิติของณฐพร โตประยูรเยอะๆอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นการุณสายงาม
อืม
หนึ่งในหัวหน้าทีมทนายความที่ว่าความให้กับคุณวีระ สมความคิดสมัยติดคุกเขมร
ค่ะ
เพราะหลังจากที่รับ
เข้ามาช่วย
ณฐพร
คดีนี้
ร่วมทีมทนายในเวลาต่อมาก็ปลดออกจากทีมทนาย
อืม แสดงว่าต้องมีข้อมูลอะไรบางอย่างหรือไม่
ซึ่งซึ่งซึ่งเมื่อสักครู่คุณวีระใช้คำว่าคงมีเรื่อง
ที่ไม่ค่อยดี
คงคงมีเรื่องไม่ค่อยดี
ใช่
ไอ้เรื่องไม่ค่อยดีคืออะไรก็คงต้องถามการุณสายงามกระมัง
น่าจะตอบได้ดีที่สุด เพราะเขาปลดออกจากทีมนี่
และ มันไม่แค่นั้นทราบว่าเป็น เป็นอดีต ทนายความของเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติทั้งทั้งกลุ่มด้วย
ค่ะ
แต่ในที่สุดก็ถูกปลดออกเช่นกัน
อืม อืม ก็คงอาสาขอเข้าไปในลักษณะแบบนี้ที่จะเข้าไปช่วยดูคดี
แต่ในที่สุดก็ปลดออก
อืม แสดงว่าก็คงต้องมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ทางกลุ่มเครือข่ายไม่ใช้บริการคุณณฐพร
อืม อืมไม่เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายจริงๆเนี่ย ทั้งๆที่มีประวัติทั้งๆที่ถูก ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ เช็คบิลร่วมกันฟอกเงินกับสุภชัยศรีภาคสอน
ค่ะ
กับได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายในคณะกรรมการบริหารกองทุนชพคช่วยเพื่อนครู
ชพค อืม
แปลว่าอะไร
ก็แปลตามนี้แหละ <laughs> แปลตามข้อมูลที่ต่อกันมาเนี่ยแหละค่ะ ชัดเจนที่สุดละ
นะนะนะ
ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมละ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเข้าใจนะคะ
เอาละครับ เอาละครับเป็นความพยายามที่จะเติมเต็มเพื่อให้เห็นภาพว่าณฐพรคือใคร
ค่ะ
เติมแล้วมันจะเต็มหรือไม่
อืม
ผมรู้สึกมันก็ยังไม่เต็มนะแต่เอาเถอะ
ค่ะ พอจะเห็นภาพบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ ไปพักกันก่อนนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ